สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปดวงคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่ และ บททดสอบที่คุณได้รับ เป็นผู้ถูกเลือกให้พบกับชะตาชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณนะคะ ผู้ถูกเลือกแล้วก็ได้รับบททดสอบตรงนี้นะคะ จะเจอบททดสอบอย่างไรชีวิตจะเป็นอย่างไร ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียด ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเป็นพลังงานรวมนะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เจมินาราศีมิถุนธาตุลม แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Mercury คนเกิดวันพุธธาตุน้ำ Aries ราศีเมษธาตุไฟ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี 10 19 35 1 25 13 แล้วก็ 24 หรือว่าท่านใดนะคะที่ผ่านมาเจอคลิปน้องคลิปนี้ หากชะตาชีวิตของคุณนะคะ ได้เจอบททดสอบในรูปแบบต่างๆ สามารถเข้ามารับรู้รับฟังรับเอาพลังงานนะคะ เป็นกำลังใจเป็นไกด์นำทางได้ ไพ่พรหมยานที่เราจับได้นะที่มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ เราได้ไพ่พระนางสุรสวดี ท้าวเวสสุวรรณ เมขลากับรามสูรนะคะ พลังงานณตอนนี้เวลานี้ พระนางสุรสวดีนะคะ ก็จะเป็นพลังงานของตัวของคุณ นะจะมีในเรื่องของความรัก จะมีเรื่องของรสนิยม ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง การใช้ชีวิต สิ่งที่ใจคิดปรารถนา คิดหวังไว้ต้องทำให้ดีที่สุด โดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงานอาชีพต่างๆ ไม่ว่าคุณจะประกอบสัมมาอาชีพอะไร คุณนะคะจะเป็นผู้ที่เก่งแล้วก็มีความเพียบพร้อมไปด้วยสติปัญญา และความสามารถในด้านต่างๆ จะมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในด้านของการงาน ความรักและครอบครัว มีคนเมตตารักใคร่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดี เปรียบเสมือนราชินีที่เปี่ยมไปด้วยบารมี เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าเคารพบูชา เป็นคนที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในแวดวงสังคม เป็นคนที่มีโชคลาภ ในด้านของการเงินอย่างมหาศาล นะคะ คุณจะเป็นคนที่มีพละกำลังเปี่ยมไปด้วยความสามารถที่เริ่มต้นทำงานฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆ บรรลุสำเร็จเป้าหมายในหน้าที่การงานหรือว่าอาชีพที่ทำอยู่ เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน ลูกน้องจะให้การยอมรับ และช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี หากคุณเป็นพนักงานบริษัทรับราชการ จะประสบความเจริญก้าวหน้า ระดับหัวหน้าหรือว่าผู้บริหาร ทำธุรกิจการงานส่วนตัวก็จะเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าเป็นนักเรียนนักประพันธ์ต่างๆนะคะ อาชีพการงานโดดเด่นมากๆ การเงินนะ เป็นคนที่ขยันขันแข็งทำมาหากิน มีจุดมุ่งหมายอย่างแรงกล้า และก็มีความสุขความสมบูรณ์ ชีวิตประสบความสำเร็จ การวางแผนการเงินการใช้จ่ายเป็นระบบระเบียบ เป็นคนที่มีโชคในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนที่มีคู่ก็จะมีคู่ที่มาเกื้อหนุนส่งเสริม สนับสนุน แล้วก็ช่วยเหลือกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สมบูรณ์พูนสุข นะคะ และไพ่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็จะเป็นพลังงานของความเข้มแข็ง ความดุดัน ความเด็ดขาด ความกล้าได้กล้าเสีย คนที่จริงใจจริงจัง มีจิตที่เมตตาต่อบริวารแล้วก็ผู้ด้อยโอกาส แล้วก็เป็นคนที่ลงมือปฏิบัติด้วยความเชื่อมั่นแล้วก็จริงจังในการดำรงชีวิต อดทนอดกลั้น เข้าใจปัญหาได้ลึกซึ้ง แล้วก็เป็นที่พึ่งพาให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี เป็นนักบุกเบิก เป็นนักแก้ไขปัญหา ให้คำแนะนำช่วยเหลือผู้อื่น ฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณนะคะ แล้วก็เป็นนักบริหาร เป็นคนที่ได้รับการเคารพแล้วก็ศรัทธา เป็นคนที่มีจิตที่เมตตานะคะ กับเพื่อนร่วมงานแล้วก็บุคคลรอบข้าง นะ มีความเจริญในเรื่องของอาชีพการงาน ข้าราชการ คนในเครื่องแบบ และมีโชคลาภในเรื่องของการเงินมั่นคงไม่ขาดสาย นะคะ ความรักจะได้คู่รักคนรักที่มองโลกในแง่ดี เกื้อหนุน เกื้อกูลกันนะคะ และไพ่เมขลากับรามสูรนะคะ ก็จะเป็น ในเรื่องของการที่ หากมีการแย่งชิง นะกำลังในการขู่เข็นหรือว่าบังคับ หรือว่าความกดดันความขัดแย้งในสถานที่ต่างๆ หรือว่าเกิดปัญหาความรุนแรง หรือว่าทำให้ทุกอกทุกใจวิตกกังวลใจ นะตัวของท่านเองจะเป็นผู้ที่สามารถที่จะเผชิญปัญหาด้วยความอดทนด้วยความเด็ดเดี่ยวด้วยความกล้าหาญจนสามารถก้าวผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะเป็นคนที่มีความอดทนนะคะเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ นะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาได้นะคะเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยขยันมากๆหน้าที่การงานนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น และเป็นคนที่เคยผิดหวัง ในเรื่องของความรักมาฉะนั้นก็มีบทเรียนในชีวิตเรื่องราวต่างๆปัญหาต่างๆนะคะ เหมือนกับเจอการต่อสู้การแข่งขันมาเยอะแยะมากมายสามารถเอาตัวรอดได้เผชิญกับปัญหาต่างๆได้นี่คือนะคะเรื่องราวบททดสอบของชีวิตของคนที่เป็นผู้ถูกเลือกให้พบกับชะตากรรมชีวิตนะคะเดี๋ยวเรามาดู อดีตของคุณคุณผ่านเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตมาในรูปแบบไหนนะคะ ขอเท้าความดูอดีตของคุณหน่อย เชื่อว่านะคะอดีตนะคะเรื่องราวในอดีต คุณก็ยังจดจำนะคะเก็บเรื่องราวปัญหาต่างๆไว้ในใจไว้ในหัวสมองของคุณคุณไม่สามารถที่จะลืมมันได้ แต่คุณก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาใหม่ได้คุณมีความอดทนมากๆคุณมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งในด้านของจิตใจในด้านของ สติปัญญาในด้านของความรู้ความสามารถแม้คุณจะพบเจอปัญหาเรื่องราวต่างๆในชีวิตคุณก็สามารถที่จะมีกำลังจิตกำลังใจที่จะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ และคุณสามารถที่จะเยียวยานะคะความรู้สึกของตัวเองรักษาบาดแผลต่างๆหรือว่าเป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์ปัญหาด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองโดยที่คุณ นะไม่หวังพึ่งพาผู้อื่น นะคะคุณสามารถเอาตัวรอดได้คุณสามารถที่จะต่อสู้ฝ่าฟัน และได้รับชัยชนะ นะคะความสำเร็จได้คุณอดทน แม้บางปัญหาบางเรื่องราวนะคะคุณอาจจะเหมือนกับว่าไม่สามารถจะแก้ไขได้หรือว่าไปปรับเปลี่ยนได้แต่คุณก็ยังมีจิตที่เมตตาให้ความรักแล้วก็ให้อภัยนะกลุ่มคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณ นะคะซึ่งตัวของคุณเข้าใจดีว่า เหตุการณ์แล้วก็เรื่องราวปัญหาต่างๆนะคะที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณมันคือบทเรียนบททดสอบที่ทำให้ตัวของคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็มีในเรื่องของการที่ใช้นะประสบการณ์ต่างๆนะคะมาสรรสร้าง นะคะอนาคตหรือว่าสิ่งดีๆให้กับชีวิตของคุณทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการเรียนรู้มันคือบททดสอบมันคือการที่ตัวของคุณได้มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนานะคะความรู้ความสามารถนะก้าวข้ามผ่านปัญหาแล้วก็อุปสรรคปัญหาไปได้และคุณก็ยังนะคะไม่หยุดที่จะศึกษาหาความรู้ยังขวนขวายหาความรู้แล้วก็ประสบการณ์ไม่หยุดหย่อนนะคะคือมันตัวของคุณเนี่ยมีการเรียนรู้มีการพัฒนาฝีมือมีการพัฒนาความรู้ความสามารถศักยภาพของคุณไปเรื่อยๆนะคะไม่หยุดที่จะทำงานไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะสิ่งใหม่ๆนี่คือพลังงานของคุณนะคะ คุณน่าจะเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่ชอบศึกษาหาความรู้เป็นคนที่ช่างจดช่างจำนะคะนำประสบการณ์นะคะอดีตเก่าๆมาเป็นบทเรียนแล้วก็มาสรรสร้างนะคะความโดดเด่นความมั่นคงอาชีพการงานให้กับตัวของคุณนะเพราะว่า โลกของเราวิวัฒนาการมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะไม่ควรที่จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันบททดสอบที่คุณจะได้เจอซึ่งคุณเป็นผู้ถูกเลือก คุณจะได้พบเจอชะตากรรมชีวิตนะคะรูปแบบไหนบ้าง นะคุณจะได้เข้าใจวิถีชีวิตการดำรงชีวิตการรู้จักเอาตัวรอด The Wheel of Fortune แน่นอน นะโชคชะตาบทเรียนเหล่านี้มันคือโชคชะตาชีวิตของคุณ คุณถูกกำหนดมาให้เป็นคนที่ต้องเรียนรู้ ต้องศึกษาและใช้ความรู้ความสามารถของตัวของคุณเองนะความดื้อของคุณเนี่ยความเอาแต่ใจของคุณจะทำให้ตัวของคุณ กล้าที่จะทำอะไรนะคะคนเดียวนะกล้าที่จะไปไหนคนเดียวกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะ ลงทุนกล้าที่จะพัฒนาตัวเองกล้าที่จะเรียนรู้กล้าที่จะประสบความสำเร็จนะคะแล้วท้ายที่สุดเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะส่งผลทำให้ชะตาชีวิตของคุณเก่งนะคะแล้วก็นำความรู้ความสามารถนำประสบการณ์ต่างๆออกมาใช้ นะคะเป็นในเรื่องของการที่แบบอาจจะเป็นในเรื่องของพรสวรรค์เป็นในเรื่องของพรแสวงเป็นในเรื่องของของเก่าที่มันติดตัวคุณมา นะคะ เรียกได้ว่าเมื่อถึงเวลาที่มันคับขันนะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอนะเรื่องราวต่างๆมากมาย คุณจะนำของเก่าของคุณ คุณจะนำสติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณ เอาออกมาใช้แก้ไขสถานการณ์ปัญหา หรือแม้กระทั่งถ้าไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ คุณก็จะรู้จักเอาตัวรอด นะคะ คือไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลาที่จะต้องไปแก้ไขปัญหาบางเรื่องบางอย่างนะคะ บททดสอบที่คุณนะถูกเลือกและได้คัดเลือก ให้คุณได้พบเจอกับคู่แข่ง นะคะ ที่อาจจะเก่ง เท่าๆกันกับคุณ หรือว่าอาจจะเก่งมากกว่าคุณก็ได้ แต่คุณจะสามารถที่จะใช้ความรักใช้ความเมตตานะใช้ในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตน ใช้ในเรื่องของจิตใจที่มันเข้มแข็งนะกล้าที่จะเผชิญกับปัญหานะคะแม้บางครั้งคุณอาจจะต้องยอมแพ้ หรือว่านะยอมนิ่งยอมเฉยยอมสยบนะต่อผู้คนเหล่านั้นปล่อยให้เขาชนะคุณไปก่อนนะแต่เชื่อว่าคุณจะสามารถที่จะเหมือนกับ คือมันเหมือนกับเรียกว่าไม่ควรเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงและรู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดี นี่คือพลังงานของคุณนะบททดสอบจะเข้ามาในรูปแบบต่างๆ เข้ามาในรูปแบบของการเรียนรู้นะในเรื่องของการรู้จักเอาตัวรอดเข้ามาในรูปแบบของการคบคน นะคะเข้ามาในรูปแบบของการที่รู้จักนะใช้นะสติปัญญาความรู้ความสามารถสิ่งที่มีอยู่นะคะเรียกได้ว่าทำให้ตัวของคุณเนี่ยกล้าพอที่จะตัดสินใจ กล้าเป็นผู้นำกล้าแสดงออกนะคะและบทเรียนบททดสอบนะของตัวของคุณเมื่อคุณเป็นผู้ถูกเลือกนะคะ แม้ว่าคุณนะคะอาจจะเหมือนกับว่าในสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยคุณอาจจะมีไม่เท่าคนอื่นนะคุณอาจจะมีน้อยหรือว่ามีมากแต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการที่มอบนะคะมอบน้ำจิตน้ำใจ นะคะมีเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นเป็นผู้ที่มีจิตที่เมตตาช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันแล้วก็ให้อภัยนะคะ จะทำให้ตัวของคุณ เรียกได้ว่านะต่อยอดบุญบารมีของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคือเรามีน้อยเราก็ให้น้อยเรามีมากเราก็ให้มากแล้วท้ายที่สุดแล้วคุณจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือนะจากพลังงานที่มันซ่อนเร้นอยู่ การสร้างบุญบารมีนะคะเป็นการที่ให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนแม้คุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณมอบให้ สิ่งที่คุณให้อภัย สิ่งที่คุณเหมือนกับว่าไม่สนใจในพลังงานของคนที่คิดร้าย หรือว่าทำไม่ดีกับคุณเนี่ยท้ายที่สุดแล้ว มันคือการเสริมสร้างบุญบารมีในตัวของคุณ หรือว่าบางคนบางท่านเลือกที่จะเมินเฉยกับพฤติกรรมนะคะบางสิ่งบางอย่างของใครบางคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณ มันคือบททดสอบนะคะ ที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีสมาธิมีสติปัญญาในการรู้จักเอาตัวรอด และนะบทเรียนบททดสอบเหล่านี้จะทำให้ตัวของคุณมีการพัฒนาในด้านของจิตวิญญาณ นะคะ ซึ่งจะทำให้ตัวของคุณ มีจิตวิญญาณที่สงบสุขเหนือจากพลังงานของคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณ มันคือเส้นทางของตัวของคุณที่ตัวของคุณเนี่ยจะมีการ ปรับเปลี่ยน แล้วก็พัฒนาความรู้ความสามารถของคุณก้าวข้ามผ่าน สิ่งต่างๆ บททดสอบต่างๆ เหล่านี้ไปได้ โดยใช้ความอดทน โดยใช้ความนิ่ง โดยใช้สติปัญญา โดยใช้ความรู้ความสามารถ แม้คุณจะรู้สึกกดดัน นะคะ กับสถานการณ์เหตุการณ์หรือว่าพลังงานของบุคคลรอบข้าง แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้คุณฝึกจิตวิญญาณขั้นสูงสุด เพื่อเป็นการที่สงบสติอารมณ์ของคุณนะคะ ให้ก้าวข้ามผ่านบททดสอบเหล่านี้นะคะ คุณได้เจอบททดสอบหลายรูปแบบ บททดสอบที่ผู้ถูกเลือกจะต้องพบเจอนะคะ จะเป็นในเรื่องของความอดทนนะคะ จะเป็นในเรื่องของการที่ กว่าที่จะถึงเส้นชัย กว่าที่จะถึงเป้าหมายของตัวเอง จะได้เจอนะคะ บททดสอบของการใช้ระยะเวลา มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลากว่าที่คุณจะประสบความสำเร็จ กว่าที่คุณจะถึงเป้าหมาย คุณอาจจะต้องผ่านนะคะ เรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์ที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยต้องผิดพลาดผิดหวังนะคะ เจอเจ้ากรรมนายเวร เจอบุคคลที่แบบมาขัดขวางคุณนะคะ ชีวิตของคุณจะต้องพังทลายนะคะ จากที่เคยมีอยู่แล้วอาจจะไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตนะคะ ชีวิตอาจจะเหลือศูนย์ ชีวิตอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่ ชีวิตอาจจะต้องมีการชำระล้างบางสิ่งบางอย่างที่มันนะเกาะกินอยู่ในใจของคุณไม่ให้ยึดติดอยู่กับในเรื่องของ บางสิ่งบางอย่าง บางคนท่านยึดติดในเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเรื่องของบทเรียนชะตากรรมชีวิตเนี่ยที่คุณจะต้องได้เจอคือการได้ชำระล้างไม่ยึดติดอยู่กับทรัพย์สินเงินทองไม่ยึดติดอยู่กับกิเลสต่างๆ ให้ชำระล้างออกให้หมดนะคะ แล้วตัวของคุณจะเหมือนกับว่าเรียกว่านะจะถึงเป้าหมายและถึง ความสำเร็จของคุณได้นะคะ คือเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ จะชำระล้างให้คุณนะคะ ไม่เหลืออะไรเลย และให้คุณเริ่มต้นใหม่เห็นไหมไพ่หนึ่งคทานะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะเคยมีนะทรัพย์สินเงินทองร้อยล้านพันล้านนะคะ แสนล้านล้านล้านก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณได้เจอบททดสอบเหล่านี้ ชีวิตของคุณอาจจะเจอกับการพังนะการจบแล้วเพื่อที่จะไปเริ่มต้นนะวิถีชีวิตเส้นทางชีวิตของคุณใหม่ คุณไม่ต้องเครียด เพราะสิ่งที่กำลังที่จะเข้ามาใหม่เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นการจัดสรรให้ชีวิตของคุณได้เจอ นะคะ ได้เจอสิ่งดีที่สุดตอนแรกคุณอาจจะคิดว่านะคะ อดีตเนี่ยชีวิตของคุณนะ มีสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว แต่มันไม่ใช่ สิ่งที่ดีที่สุดของคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จัดสรรให้กับคุณแล้ว ให้คุณได้พบเจอสิ่งที่ดี ให้คุณได้พบเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณสำหรับคนโสด ให้คุณได้พบเจอนะ คนที่มาสนับสนุนเกื้อกูลคุณนะ โดยที่คุณไม่ต้องลังเล นะ เพราะว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้นี้นะคะ คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ คุณจะเจอสิ่งเหล่านี้โดยที่ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องใช้ระยะเวลา นะคะ ไม่สับสนใดๆทั้งสิ้น เพราะสิ่งที่เข้ามาหาคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปนะ คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยัดเยียดให้กับคุณเลย ความสุขนะ ความสมบูรณ์แบบนะคะ บางคนบางท่านอาจจะเป็นสิ่งที่เคยพลาดโอกาสไปแล้วนะคะ มันจะกลับมาใหม่ แต่มันจะมาเหมือนมันพาพรรคพวกมันมานะคะ คุณอาจจะพลาดเงิน 10 ล้าน เงิน 1 ล้านนะคะ แต่ เมื่อคุณพลาดไปแล้ว สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นของคุณแต่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่ามันน้อยเกินไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาเพื่อนๆนะคะ มาให้กับคุณน่ะเป็น 10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน มันคือของของคุณ นะ มันคือความสมบูรณ์แบบที่คุณควรจะได้รับ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การได้ชำระล้างสิ่งเก่านะคะ ไม่ต้องห่วงแหน และไม่ต้องเสียดาย เพราะสิ่งใหม่ที่คุณจะได้รับ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดล้วนแล้ว แต่เหมาะสมและควรค่าที่คุณจะได้รับนะ ฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัว ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ เพราะว่า บางคนท่านอาจจะมีการเสียดาย เสียใจนะคะ คนรักเก่า ความสัมพันธ์เก่า ครอบครัวเก่า พ่อแม่ญาติพี่น้อง หรือว่าเงินทอง หรือว่าธุรกิจการงาน แต่สิ่งใหม่ที่คุณจะได้รับนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีและยั่งยืนสำหรับคุณมาก และมันจะได้มากกว่าเดิม และมันจะได้ง่ายมานะคะ มากกว่าเนี่ย คือมันต้องมีการจบ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่านะคะ สิ่งที่คุณทำมันอาจจะเป็นนะ มันเหมือนกับมันถูกปิดกั้นน่ะนะคะ คุณต้องยอมสูญเสียไป อะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ บางคนบางท่านไปยึดติดอยู่กับนะของเดิมๆสิ่งเดิมๆสามีคนเดิมคู่รักคนเดิมภรรยาคนเดิมธุรกิจการงานเดิมๆสถานที่เดิมๆนะมันไม่ใช่สำหรับคุณนะการเปลี่ยนแปลงการจบสิ้นนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับคุณที่ดีที่สุดให้คุณปล่อย นะปล่อยสิ่งเก่าไปอย่าเสียดายอย่ายึดติดคุณจะได้รับนะคะอะไรที่มันคู่ควรกับคุณและเหมาะสมกับคุณและมันยั่งยืนกว่า นะคะนี่คือพลังงานของคุณหากใครยังไม่คิดที่จะปล่อยนะคะต้องปล่อยต้องเปลี่ยนและต้องนะคะมีการคว่ำถ้วยอ่ะคือคว่ำสิ่งเก่าอะไรที่มันไม่ใช่ต้องคว่ำไปเทไปนะคะเหมือนเราไปคว่ำน้ำเน่าที่มันขังอยู่ในถ้วยแล้วมันจะมีลูกยุงนะคะ ลูกยุงลายอะไรเงี้ยนะคะเราต้องไปคว่ำมันทิ้งซะ มันจะได้ไม่นะตามมาเกาะกินชีวิตของเราอีกนี่คือบทเรียนบททดสอบนะที่คุณจะได้รับสำหรับผู้ที่ถูกเลือกและได้พบชะตากรรมชีวิตรูปแบบใหม่ต้องทิ้งแบบเก่าไป นะคะแล้วชีวิตจะดีขึ้นแล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จมากขึ้นไม่ต้องไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะคะ หาโอกาสใหม่ๆเริ่มต้นทำสิ่งใหม่มันจะดีกว่าสิ่งเก่าแน่นอนนะกด subscribe รับพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ